ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสู่ผู้ทุกคนนะครับครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่าแล้วครับครับมื้อนี้ก็พามายามไม้ บ้านธวัชดินแดงครับธวัชดินแดงไม้ถือว่าไม้นี่ก็เป็นไม้มหาชนแถวนี้อยู่ครับก็ ไม้นี่ก็คิดว่าอยากมาโดนแล้วครับก็ มีนานาเพิ่นมาตกกัด มันได้อยู่ครับมื้อนี้ก็มีนาเพิ่นมาตกหลิวทันนึงแล้วก็มีทั้งฟังพุ่นก็มีนาดินครับแต่นาเพิ่นว่าช่วงเช้าๆเขาอยู่ช่วงนี้มีไอ้เงียบไปครับแต่ว่าตอนนี้ลงไปครับ <laughs> กินทุกเม็ดครับปลาน้อยครับปลาไอ้กระแหน้อยครับตัวซ้ำนิ้วมือตัวซ้ำสองนิ้วนี่ได้ขึ้นมาตัวซ้ำนิ้วโป้มือนี่ครับ <laughs> โอ้ขวัญใจปลาเล็กครับมื้อนี้เก็บหมดครับเล็กใหญ่เก็บหมดครับว่าเสียเอาไปปล่อยครับกะไปติดตามรับชมน้ำกันไปลุ้นน้ำกันครับว่ามีตัวใหญ่บ่หรือสิได้หรือสิมีแต่ปลาน้อยๆกะไปลุ้นน้ำกันไปติดตามน้ำกันครับไปลุยครับจวดครับจวด ครับวันนี้ก็ <coughs> ครับวันนี้ก็เล่น36บาลานซ์คือเอาครับ น้ำก็ลึกพอดีอยู่ครับน้ำบ่ลึก บ่ตื้นบ่ลึกน้ำกำลังดีครับแต่มันก็ ฟังมันก็เป็นสั้นๆลงครับ นะลุ้นเบิ่งครับ ปลาหน่อยปลาใหญ่ หน่อยใหญ่ก็เก็บหมดครับก็ พื้นที่ก็ ตกยากครับตกยากมันตะวันมันส่องตาครับ แต่ว่า สิไปอยู่ฝั่งพุ่นหรือขึ้นไปก็คลื่นแห้งครับลมแห้ง เป็นคลื่นครับตกยากตกบ่ได้คือกันครับ มีแค่โซนนี้ครับ โซนนี้โซนเดียวครับที่น้ำนิ่งเพราะว่ามันบังลมครับลมมันมาทางนี้ เลยต้องเลือกเอาว่าสิเลือกเอาคลื่นหรือสิเอาเลือกเอาแดดครับ <laughs> ก็เลยเลือกเอาแดดก่อนครับเอาตก นิ่งๆครับ เอานี่ครับลงไปมันกินอย่างเดียวครับแต่มันปลาน้อยครับ วัดอยู่นี่ บ่ติดอยู่ครับ น้อยก็น้อยคักโพดครับ มันนี่สิได้มัน สิเหี่ยวบ่มื้อนี้ มาไก่เด้มาไก่เด้ ลงไปเหยื่อหมดเลยเดี๋ยวนี้ มันใส่สิเขาเป็นฝูงเลยครับ โอ้ย สิไหวบ่นี่ เบ็ดก็ 0.5 ครับ 0.5 แล้วครับมื้อนี้เก็บเบิดเก็บเบิด ลงไปเล่นเลยครับ โอ้ย เล่นก็บ่พอวัด บ่พอสิได้วัดครับ ยักยักยักเหยื่อหมดซื่อๆ <laughs> โอ้ยตายตายตาย ขวัญใจปลาเล็กจริงๆ <laughs> โอ้ย ไปโลดเอา ตอกบ่ได้กินดอก ปลาน้อยปลานี่ ถอนขึ้นมาเอ้ย <laughs> นี่ครับตัวมัน มันจะ สิให้มันได้จังได้ ตัวซ้ำนิ้วมือ ครับก็ <laughs> ปลาหน่อยคือเก่าครับโอ้ย ก็ขออภัยนะครับย้อนแสงนิดนึงบ่นิดนึงแหละเต็มๆเลยครับ <laughs> ก็เลือกว่าเลือก น้ำนิ่งหรือสิเลือกแดด <laughs> เลือก คลื่นหรือจะเลือกน้ำนิ่ง มีอันเสียอันใดอันเสีย น้ำนิ่งกับแดด คลื่นพัดลมดีครับ ก็เลยเลือกแดด โอ้ยเลือกผิดครับเลือกผิดแล้วนี่ มันต้องเลือกลมเลือกลมๆดีกว่า ลงไปก็ใส่เลยครับ จากสิวัดจังได วัดก็บ่ติด <laughs> เอาปล่อยให้มันคักๆเลยครับ ไหลๆคักๆเลย เอา ตัวใหญ่สิบ่หลงมาสักตัวเดี๋ยวบ่เฮ้ย โอ้ย ทุ่นก็หลุดเฟรม มันถอนมาเฮ็ดหยัง โอ้ย <laughs> เข้าปากเด้อ เข้าปากเด้อ เข้าปากเด้อครับ บ่ได้เกี่ยวเด้อ เมือปล่อยกับเมือเลี้ยง เป็นแต่เมือเลี้ยงเถอะวะ เลี้ยงใส่ตู้ปลากันนะ ปลาใหญ่ก็สิบ่เข้ามาเนี่ยบ่เฮ้ย เอาโลดไป โอ้โห ป๊า ไหลยังสวย ตกยากเด้อครับ ตกปลาน้อยนี่ อย่าว่าตกง่ายเด้อ <laughs> ตกง่ายๆเด้อ ปลาน้อยนี่ ยังจะถอนมาอยู่ ป๊า วัดเข้าไป <laughs> แขนไม่หลุด อย่าหยุดวัด ว่าปลาน้อยว่าจะกินแบบโหดๆ ขาดๆ กับบ่ ตอดพอดิกแดกดึกๆ พอได้ทุ่นยกเล่นเฉยๆ ครับ ก็ยอมแล้วล่ะ <laughs> พระเจ้าจอร์จ แดดก็ฮ้อน ปลาน้อยก็กวน หมดเท่านั้น บ่รุ่ง มื้อนี้บ่รุ่งครับ ยังไม่หมด กินจนท้องไข่แล้ว เหยื่อขวัญใจปลาเล็กครับ ปลาเล็กเข้าดีขนาด บ้านเฮามามันตลาดวายตลอดเลยครับ ตลาดวายอีกแล้ว ที่ลึงลงกับบ่ลงครับ มันละยองยองแงกแงกยองยองยองแงงอยู่ เอ้ย ปลาอีนี่ เม็ดกับปั้นแล้วหรือเอาจังไดอีกน้อยก็น้อยแล้วใหญ่ก็ใหญ่แล้ว <laughs> ไปไม่ถูกเลย ครับตอนนี้ก็ <laughs> 5 โมงกว่าแล้วครับ ก็คือเก่าครับบ่ไปบ่มาครับ บ่ลุ่งครับบ่ลุ่งบ่ลุ่ง <laughs> ปลาน้อยครับ บ่แม่นปลากระแหอย่างเดียวครับถ้าปลากระแหน่ะ มันติดอยู่ครับมันจะมีปลาขาวน้อยๆตัวน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยนี่มันสิเล่นเป็นฝูงอยู่ ถ้าปลากระแหแดงอ่ะ มันติดอยู่ครับ มันจะมีปลา อันนี้น้ำครับ มีปลาขาวหน่อยน้ำครับเอาอีกสักเม็ด2 เม็ดครับก็เก็บของแล้ว บ่ลุ่งครับบ่ลุ่งบ่ลุ่งมื้อนี้ มานี่บ่ลุ่งเลย บัดหน้าเพิ่นมามันคือได้ตัวใหญ่แท้ บ่หลงมาสักตัวนี่บ่ตัวใหญ่นี่ ปลาหน่อยคือเก่าครับกินบ่ไปบ่มา มาน้องมาเน่งมาน้องมาแน่ง บ่ไปบ่มามาเน่งมาน้องมาเน่งอยู่ <laughs> นี่ครับสาเหตุมัน ที่มันกินบ่ไปบ่มาอยู่ ปลาน้อยตัวนี้นี่เอง ปากก็น้อยตัวก็น้อยครับ <laughs> เฮ้ย ครับสำหรับมื้อนี้ก็ <laughs> คือเก่าอีกแล้วครับโอ้ยตลาดวายคือเก่า <laughs> ทำมาแล้วมันตลาดวายโลดครับโอ้ยปลาน้อย อาการทุนบ่ไปบ่มาอยู่ ได้ปลาไก่แห่หน่อยมา6 ตัวก็คงสิบ่โชว์ผลงานเนาะอายเพิ่นอายเพิ่น <laughs> ไปบ่ถือครับไปบ่ถือมื้อนี้ ปลาหน่อยปลาใหญ่บ่เข้าเลยครับถ้ามีใส่เนี่ยก็สิติดอยู่ดอก <laughs> มันมีซ้ำตัวซ้ำนี่ก้อยนี่โอ้ มาก็คือเก่าครับตายคลอคือเก่าครับ <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังครับ ว่างๆก็สิมาใหม่อยู่ครับ <laughs> ช่วงนี้มันก็ปลาก็กินยากอยู่แต่ว่ากินยากหน้าๆเพิ่นมาเพิ่นก็ได้อยู่นี่ล่ะ <laughs> เอ้าพอสำนี้แหละครับกะ ผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้กะผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้ทุกคนนะครับถ้าเขามาเบิ่งเขามาชมแล้วกะอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปกะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ดังไปดีครับพี่ๆน้าๆท่านใดมีคำติชมคำแนะนำคำเสนอแนะจังใดกะคอมเมนต์มาบอกกันครับผมผิดพลาดประการใดกะต้องขออภัยไว้นำสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ